ยูทูบ ก็พาแต่เมื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
มาก็ไปเจอเพิ่นอยู่พู้นแหละอยู่ป่าอ้อยพู้นเอ้าหัวเออแม่นแล้วว่ะมาแต่หาพ่อใหญ่แท้ๆว่ะ
โอ้ ชาวพายพายนี่ก็จักไปไหนแล้วมิดเชียงใหม่บ่ได้ยินข่าวเงินการว่าอยู่หั่นอยู่นี่ก็บ่ได้ยินเดี๋ยวนี้โทรใช้ยามใดก็
เรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ อืม มิดเนาะพ่อใหญ่
บ่สามารถติดต่อได้เจ้าชื่อว่าได้นี่เบอร์มันเลยนี่โทรอันนี้
เบอร์ที่ท่านกดบ่สามารถติดต่อได้กรุณากดใหม่อีกครั้ง
อันนี้
เออ
อันมันว่าแบบนี้นั้นเจ้าว่าหยังตามค่อยค่อยพังว่านี่มันบ่มีทยาน
คือคือว่า เออกับโทรศัพท์ย้านมันดับดับเองแบบนั้นนะแล้วมันโทรเข้าบ่ได้
เนาะ เออเออหรือว่ามันดับเองบ่ฮักบ่ได้อันชูนชามชูนนี่ก็คันมอนมันบอกได้ปิดเครื่องหรือได้มันบอก
อืม
คัน
บ่พ่อใหญ่
มันว่าปิดเครื่องรถคันเฮาเฮาปิด
พ่อพ่อใหญ่พายนี่เพิ่นเอาเมียแล้วบ่พ่อใหญ่คือว่าว่าเอาเมียตอนนั้นนะ
โอ้ยเอาในใส่เดไปลินไปหยอกชาวเฮียวอยู่บ้านอันนี้
เออไปหยอกสาวเหี่ยวซื่อๆ
นางชูงนี่นั่น ชาวเฮียวนะเออก็ชุ่มเขาหมอนอมเขามอนอันนี้เอาไปนั่น
อืม
เอาอันเท่าไพ่ไปใช้ชาวเฮียวนั่น
อืม
เดี๋ยวนี้ก็อันเท่าพายไปแล้วก็อันตู้มีนี่เด้เดี๋ยวนี้ติดติดต่อกับมันชาวเฮียวนั่น
อืม
ก็เปิดบางกว่าชิปมันหมอนอันนั้นหมอพรกับหมอนอันนั้น
อืม
เห็นแล้วแหละ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่พ่อใหญ่จักจักโมงแล้วนะ
สองโมงตรง
สองโมงโอ้สองโมงแล้วเนาะไวขนาดเด้สิค่ำกินข้าวเพลแล้วบ่พ่อใหญ่
ค่อยกินอยู่พูนกินอยู่อันบนคนตายพูนเขาหา
เออไปเฮือน
อันอันนั้น
ไปเฮือนอิหยังเกาะ
อืม
เฮือนดีบ่พ่อใหญ่เขาเอิ้น
เออเขาเขาห้องเฮือนดีแล้วแท้มันสิดีแน่เนาะคนตาย
อืม อืม
เป็นตู่ว่ามันดีโอ้ย
เฮือนบ่ ปกติก็เฮือน
อัน เว้าบ่ถูกนะคนเฮาเว้า
เฮือนคนตายคืออยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออกันเฮือนคนตายเฮือนขวงเฮือนบ่ดีว่าฉันคืออยู่นี่ว่าเฮือนดีจักผู้ใดหรือว่ามันของบ่จบบ่งามได้ว่าว่ามันดีบ่หรือแนวใดเพิ่นพาเว้าตะกี้เพิ่นเด้
เออ เออ ไปเฮือน เออ อืม
บ่แม่นเฮาสิเว้าผู้เดียวเฮาเว้าเบิดภาคความดินนี่
อืม
เขาเฮ็ดหยังเฮ้ยอันคือเห็นคนหลายแท้ในเฮือนนั่นเอ้าเฮือนดี
เออเฮือน เออ
เว้าโลดได
เออ
คนตายเฮือนดี เขางั้น
อืม
เฮือนดีว่าซั่นโอ้แท้จักสิเว้าไปช้าเฮือนดีเนาะแค่คนตายทั้งคนเพิ่นว่าเฮือนดีอยู่โย
ผู้ให้นำก็ให้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ผู้ให้นำก็กากก็มีว่าเฮือนดีจักว่าแนวนั้นเนาะพ่อใหญ่
นั่นแหละจ้ะมันมันเว้าบ่คือกัน
คนเฮาก็ช่างเว้าได้พ่อใหญ่เฮือนบ่ดีหรือว่าเฮือนคนตายบ่เนาะพ่อใหญ่เนาะเออ
เฮือนบ่ดีเฮือนคนตายน่ะคืออยู่อันนี้เพราะว่าคนตายทั้งคนเพราะว่าเฮือนดีโย
เออ <laughs>
มันเลยบ่ควรสิเว้าแล้วคือเว้าย่อยันกันเนาะคนตายทั้งคนอยู่ในเฮือนเพราะว่าเฮือนดีอยู่โย มันบ่คักได้อันนี้
บ่พ่อใหญ่ ไม้ในใช้คำเช้าเอ้ยฉันมาว่าสิแกงหน่อไม้หน่อไม้อยู่ไสน่ะ
คอยชี้ให้เราลงไปเอาในห้วยนี่นะบ่ได้อึดลีใด
ห้วยใช่พ่อใหญ่น่ะ
จำผมว่านี่นะห้วยใกล้ๆนี่นาคอยชุดนี่
เออนาพ่อใหญ่เองนี่
เออนาคอยเองนี่นาแปลว่าลงไปนี่ก็แม่นห้วยเลยแหละ
บ่แม่นเขาเอาก่อนแล้วบ่พ่อใหญ่
อะไร
หน่อไม้นะ
คอยความไปวันนั้นคนตายเช้านี่นะคอย
เออ
เลาะบ่ปาเทศหน่อไม้น่ะบ่ได้อึดคอย
เราไปเห็นหน่อไม้
คอยก็คิดยากอยู่ได คอยหักบ่ได้คอยว่ามันบ่มี มันไปเบิ่งเดี๋ยวนี้อ๋อโธ่บ่ได้อึด
อืม เราเห็นหน่อไม้สังลางอยู่เนาะ
อืมอืม
โย่
มื้ออื่นบ่
ว่ามื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นสิไปเวียกพังเบิ่งก่อน
อยู่ชวนเอื้อยสั้นนะ
เพิ่นสิขึ้น เพิ่นสิขึ้นเซโปนมื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นว่า
อืม
พังเบิ่งก่อนก็เพิ่นบ่ไปจั่งเออชวนเพิ่นมา มื้อวันที่สามเนาะ มื้อฮื้อนี่สิได้มาตอนเช้าแล้วหาพ่อใหญ่ตอนแลงนี่ก็ได้ไปเวียกแล้วบัด
คันค่อยบ่ไปค่อยก็สิโทรหาดอก
อื
เขามา
ม
ฮัก คันว่ามีเวียกอะไรแล้วจังสิบ่ได้ไปไปนั่นสิไปอยู่แล้วคันว่ามันบ่นั่นนั่น
อืม
สิไปเบิ่งไป ถามเบิ่ง มีแนวเขาอยากได้น้ำหนาเดี๋ยวนี้นะเขาสิจะไปนะ
อืม
มันเชื่อบูมันได้อัน ตัวนี้บัดพอได้อัน นั่นใช่นั่นเนี่ย เงิน
เออ
ชาสองสามแสนบาทนี่โลกมันหายากได้
ป๋อตัวสองสามแสนบาทหาจะได้พ่อใหญ่
อืม
เงินบ่แลไปเฮ็ดเวียกเป็นปีจักสิได้หรือบ่แสนบาท
อืม
แสนบาทมันเท่าใดบ่แม่นหกสิบล้านบ่พ่อใหญ่หกสิบพุ่นเด้
อืมค่อย ค่อยได้วาง เดือนเดือนก่อนนั่นก็ได้แสนปลายผู้ใดค่อยได้ แสนเช้าผู้ใดเงินบาทแสนเช้าบาทผู้ใด
อืม อืม โอ้
ผู้ดีไล่แล้ว แปดสิบล้าน
เออ
เป็นเงินกีบมาแปดสิบปลายอีก
เออ บ่พ่อใหญ่ แบบว่าคนซื้อรถหมอกรถใหม่นี่ พ่อใหญ่ สูตรอิหยังก็ได้เขาเอิ้นว่าสูตรบ่แม่นเราก็บ่รู้คือกัน แบบพวกซื้อซื้อรถใหม่อิหยังหั้นนะ
เออ
แล้วเขาอยากให้สูตรรถสูตรอิหยังให้หั้นนะ
อืมสูตร
ให้ค้ำให้คูณหั้นนะ
ก็ได้เบิดเออสูตร
เออพ่อใหญ่เฮ็ดได้เบิดบ่น่ะ
ก็ได้เบิดนั่นแหล้วคนก็มีอันนั้นอยู่เด้
อันนั้นขายเท่าใดพ่อใหญ่น่ะเนาะ
ฮะ
ขายเท่าใดน่ะ
เออขายน่ะมันก็บ่หลายดอกกันเฮ็ดแนวนี้นั่น
อื
แล้วแต่ผู้อันนั้นดอกคือเห็นเป็นไปแล้วก็
ม
แสนสองแสนก็ได้บ่แม่นว่าสิไป คือแนวอื่นได
อืมแบบซื้อรถตู้รถ
อืม
วีโก้รถหยังนี่เนาะ
เออเออ
ให้ให้ขี่มาพี่บ่พ่อใหญ่
แปลว่าหดชงมันแปลว่าชุดรดอกรดน้ำหั่นนะเนี่ยมันเข็ดมันขวงเล็กบ่ดับบ่ดีเนาะ
เออ
เล็กมันก็บ่คือกันไหนเล็กก็ดีได้เล็กบ่ดับเล็กบ่ดีมาจอดใส่กัน
อืม เออๆๆ
นั่นนั่นนี่นี่มันปัดเป็นอันมันบ่ดีแล้วก็มันก็ แน่นอนแหล้ว ไผอันยันเปลืองเงินก็เดียกก็ดอแท้นี่
บ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ต้องไปหาเขาหรือให้เขาขี่มาพี่บ่พ่อใหญ่หรือว่าจั่งใด
โยก็ขี่มาพี่แล้ว
สมมุตินะ อ๋อมันสิฮอดบ่พ่อใหญ่
หรือว่าคันว่ามันยากก็ไปไปหาเขาก็ได้
เออ
เขาแปลว่าเขามาหาเฮาไปเบิ่ง
เออ เออๆมา
ไปชูดไปช่อยให้ในท้อมาชูดดอกรดน้ำแม่นบ่
เอารถจอกรถจักรมารับเอาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมอืมอืม
แบบนี้เนาะไปเรือนไปชานเขาเนาะ
อย่างนั้นดอกหมอนั่นแหละหมอ
บางเทื่อ หือ
เชฟปูนเพิ่นโทรมานี่
อื
มันว่าในไหนนี่
ม อืมโทรกลับดูพ่อใหญ่เป็นจั่งใด
เบิ่งโทรเบิ่ง
อืมติดข้างในนะเนาะ
อืม อยู่ในเฮือนนี่แหล้วเฮ้ยเป็นอะไร อันเรื่องอัน ผู้แชร์ผู้เช้านั่นเขาตกลงไปแล้ววะให้ไปแล้ววะเฮาโทรไปมันบ่ติดมันเดี๋ยวนี้นะ เออเออมันบ่หับน้ำบ่แม่นบ่ติดดอก ตอนเช้านั้นหับ โอ้น้องน้องมันเฮ็ดหยังอยู่ น้องมันเฮ็ดหยังอยู่บริษัทหยังน่ะ เออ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  บ่เฮ้ย บ่เฮ้ยน้องชายอัน อันเช้าอันบ่อนเฮาไปนั่นก็โทรมาหาอยู่บ่ เช้าบ่อนเฮาไปในเฮือนมันวางหันแล้ววางฝนตกนั่น เจ้าบ่ได้เบอร์มันบ่ เออเออ
อืมบ่ได้เอาเบอร์กันซ้ำเนาะ
เออบ่ได้ไปเฮือนเขาบ่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าไปลิ้นน้ำเขาแน่ฉันดอก เขาก็ชะม้อยเลยแต่พุทธและแต่เฮามาผมก็เขาก็บ่ได้วนวายนำเลย เท่าเดี๋ยวนี้แหละ บ่นะบ่ได้โทรหาเขาจักเทื่อดอกเขาก็บ่ได้โทรหาเขา เขาอันบ่โทรโทรทางเน็ต มันมันบล็อกเน็ตเขาออกแล้วเขาก็อย่าเลย
อืม
อืมอย่าแล้ว
เป็นอันนั้นเนาะ
บื้อนี้ เนี่ย เออเออเออบื้อนี้เฮาสิหาชื่อเอาไก่ดอกไปไปต้มเฮาบ่เอาได้เป็ดแต่มันมันบ่อันนั่นได้เป็ดได้ เออมันมันมันบ่คือไก่ได้อะ เป็ดนี่มันชังกัน เออจังซั่นดอก เอาไก่ เฮาบ่อึดดอกไปนำทางชื่อเพียงไก่ เออ เออ
อืม
เออน้องอันผู้นี้นะ
โอ้น้องผู้นี้
เออเออ
น้องผู้นี้อีกน้อง
บ่เฮ้ย บ่อันชื่อเราเนี่ยเขาบ่ได้ถามชื่อได้ชื่อเรานั่น ชาวชาวผู้ชังฮะ ชาวชีทน
สีทนมโนราบ่
โอ้ชีทนมาลุลาผู้ใดเฮ้ย
อืม
<laughs> เออเออเออโอ้
ของแท้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่แม่นธรรมดาได้นั่นนางชีทนมาลุลาผู้ใดนี่ได
อืม อืม
อืม เออ
นางชีทนชีทน
เออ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 ได้ได้ก็ตามแหละหมื่น
เอาวันนั้นหัวหน้าบริษัท ก่อสร้างอยู่สวรรค์น้องน้องพวกนั้นเด็กน้องพวกนั้นคนอยู่ลาว อันนั้นคนอยู่อเมริกาเด้คนลาวอยู่อเมริกาน้องผู้นั้น
เออ
หัวหน้าบริษัท
เออเออ เราน่ะเป็นเอื้อย บ่ เราน่ะเป็นเอื้อยหมู่บ่นี่นั่น
เราอันเป็นเขาบ่แม่กล้า
อืมเออ
คนกลางแล้ว
เออคนกลางเนาะ
แปดปีแล้วบ่
อายุเราสิบแปดปี
ผมว่าสิบแปดเด้อ
เออสิบแปดแล้วว่าสิบหกปีใด
อืม
ผมว่าสิบแปดนั่นแหละ
เขาว่ายังน้อยแท้ เอามาสิบ่ให้ให้ค่อยพังบ่ว่าหัวได้เราก็ดี
อืม <chuckles>
นิดน้อยมันให้ได้ค่อยว่า
เราว่า ประมาณสิบแปดสิบเจ็ดนี่นะเรานะ
บ่เพิ่นค่อยถาม ค่อยถามเพราะว่าเจ้าน่ะอายุหลายไปแล้วขึ้นอีกน้อยปากอายุค่อยสิบหกปีบ่โอ้ เอาได้บ่ค่อยว่ามันนิดน้อยแท้นี่ เอาไปหยังบ่ได้เราว่า หลายหลายคนล่ะคืออยากได้แต่เด็กน้อยเราว่า บัดค่อยว่าน้อยบัดว่าบ่เอาเราว่า เออโยว่าอืม
อันนั้นน้องน้องเราเรื่องแล้วหัวหน้า ก่อสร้าง
เออ